ไปค่ะ วันนี้คุณย่าพา 3T มาเดินงานนะคะ ครบรอบ100 ปีนะคะ รถไฟกบินทร์
น้ำอัดลมโบราณ พัดใหญ่เลยนะพัดพัดพัด แก้วละ30 บาท
หวานร้อยหวาน
หวานน้อยพี่หวานน้อย
หวานร้อย
มาหวานร้อยพ่อค้าก็ได้
ค้าชอบหวานร้อย
เดี๋ยวมันจะเจ็บเจ็บมาก มาเจ็บมากเจ็บไหมเจ็บเปล่า
คือเขาเขย่าอันนี้ใช่ไหมเนี่ย
เอาแท่นออกก็ถ่ายรูปหมู่